วานัง สัทธังสุตตวา ปาลาเนมเมตาวาสวัตติ เท วา สัทธ มนุสสา เวสุ เอาละ เมื่อยแล้ว ไฟก็ใหม่แล้ว เอาเบิ่งฟืนเบิ่งไฟช่วยกันออกตนญาติโยมเฮาก็ดี
หัวใส่ไม้ค่ะ
เขานั่งอยู่แถวนั้นแล้วมีไก่ ยัง
ยังเมื่อแล้วล่ะวะ
บอกเขาเมื่อนั้นน้องค่อยเอารถนันนิดมาเข้ามาเอง
เอาละเสียงกลองก็ดี
เด็ก
ไม่ตีกลองเด้อได้
ว่าจะมาหาคนจะมานั่งไก่
เคนละบ่เคนถวายเพิ่นได้ไหมพระสวดนาไฟ
ไก่สัก
ไก่อยู่ไหน
เนี่ยอยู่ในคณะนิดนั่นอยู่ อันเนี้ย
พอแล้วกองพอแล้ว แม่นวันศีลได้ตีกองเยอะไง
ตึงไว้งินอ่ะ
แม่มันเมาสบายตุ้มตีกอง มันใกล้รับมาลาดย่านอยู่เลย เอาพ่อเข้ากระเบื้องช่วยกันเด้อ บัด ไฟอ่อนลงแล้วอันใดพอเก็บพอท่อนเข่าก็เก็บ เมื่ออื่นเช้าให้เรียบร้อยเมื่อสุยาง ตอนเช้าเวลา6 โมงเช้า
มื้ออื่นเช้ามาจังหันบ่
6 โมง 7 โมงนั่นแหละ
อยู่บ้านเฮาพุ่นเหรอวะ บ่ได้มาพี่บ่
แล้วแต่พากันเก็บ แต่เก้าก็6 โมงเช้าวันนี้
แต่ที่เมื่อเฮา
เตรียมน้ำที่เม่งที่มากไว้น้ำอบน้ำหอม
จะไป ว่าไปหยอดตู้บริจาค จะไปพ่อตู้บริจาคก็หยอด
ถ้าเป็นพระทรงสมณศักดิ์เพิ่นก็จะมีพิธีสามหา เก็บกระดูก แต่ว่าพระสงฆ์เฮาที่บ่ได้รับสมณศักดิ์ก็ ทางกองบุญกองทานฮักห่างพระชาติเพิ่น เก็บ เงินลูกหลานฟังลูกข้างธรรมดาเฮานี่ล่ะ มีแต่ไม้เทพาเมิดบ่นี่ฟืน เทพาเมิดเด้ อ้าว แม่ออกเฮา ไผอยากเมือก็เมือ ไผอยากนอนอยู่นี่ก็นอน เพื่อนยังฟูกับวัดไผวัดเรา คนขับรถก็จะเจอเขา เมื่อที่ไหน
พูดเอา
ถ้าบ่เกิดปะไว้บ่ บ่ให้ถือกกไม้ เพิ่นก็ไปทางพุ้นไป สงสัยคือฮอดแม่ออกอยู่ลำมาลาด ควันก็ไปทางพุ้น
โอ้ ไม่เจอแน่นอน เบอร์ไหน เบอร์ไหน เห็นบ่ละว่า ม่วนขึ้นฮอดแม่ออกลำมาลาดว่าควันขึ้นไปทางพุ้นแล้ว อันจะพุ้นเลย บ่ น้ำนะ โอ้
มีพร้อม เมื่อทางไหน ไปเมื่อ ได้จ้ะ
เดี๋ยวเอาเดือนกัน เอาอีกเกิ่งเดือนดาว